โอเคดูตาช่างนะครับ ร้อยหกสิบสองบาทร้อยหกสิบบาทหันไหมพี่ เอาชิ้นหนึ่งออกเนาะ ราคาเหลือร้อยสิบบาทโอเค บอกได้เลยบอกได้เลยเจอ limit บอกได้
ไม่ต้องชิ้นใหญ่นะ จ้า
ได้เลยนี่ครับหน้าหน้าหน้านี่ สแกนจ่าย
ร้อยเท่าไหร่นะคะ
ร้อยสิบบาท
ร้อยสิบบาท
ต้มไหมจ้าต้มหน่อยวัวจับไปเปื่อยเลย ใช่จ้า โอเค ปรุงน้ำต้มอะไรดีพี่
พอดีไม่เผ็ดก็ไม่ขมมาก
เผ็ดพอดีขมพอดี โอนเงินจ่ายแล้วไปเรียกแวกีบได้เลยนะจ๊ะต้มในวัวพี่ไปเปื่อยใหม่ๆเลย โอเคเดี๋ยวผมทำให้ ชอบผมเนาะ ขอบคุณครับ เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบห้าบาท เลือกได้เลยนะจ๊ะในวัวไปเปื่อยเลยจ้า ปรุงขมเหมือนเดิมนะพี่เนาะ ต้มไหมจ้าต้มในวัวไปเปื่อยใหม่ๆเลย ต้มไหมจ้าต้มในวัวจับไปเปื่อยใหม่ๆเลย วันนี้ขายอยู่บ้านผือฮะ